ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมอบหมายให้พลตำรวจตรีสมบูรณ์เทียนขาวผู้บังคับการสปภนำกำลังพลจิตอาสาในสังกัดบกสปภและจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เข้าให้ความช่วยเหลือและส่งกำลังใจโดยการมอบอาหารน้ำดื่มสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้แก่พี่น้องชาวชุมชนบ่อนไก่ถนนพระรามสี่เขตปทุมวันที่ประสบเหตุเพลิงไหม้สมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนำโดยนายมงคลบางประภาประธานสมาพันธ์นายอนันต์นินมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยรองประธานสมาพันธ์นายดำริศวิริยกุลที่ปรึกษาสมาพันธ์นายภากรยังแจ่มพร้อมคณะกรรมการสมาพันธ์ร่วมประชุมปรับโครงสร้างการบริหารและบทบาทให้สอดคล้องกับสถานการณ์วงการสื่อสารมวลชนในยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วพร้อมอนุมัติจัดตั้งสำนักงานสมาพันธ์และผู้อำนวยการบริหารเพื่อประสานการทำงานให้มีประสิทธิภาพและคล่องตัวยิ่งขึ้นและเลือกนายมงคลบางประภาเป็นประธานอีกสมัย เอ ไอ เอ ประเทศไทยคว้ารางวัลแห่งเกียรติยศนวัตกรรมแห่งวงการประกันภัยรางวัลชนะเลิศในสาขา Connected Ecosystem and Marketplace สองพันยี่สิบสอง Award จากแอปพลิเคชัน Alive Power by เอ ไอ เอ แอปสามัญประจำบ้านดูแลครบเครื่องเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องสุขภาพการเงินและการใช้ชีวิตซึ่งเวทีนี้เป็นการแข่งขันระดับโลกที่นำเสนอแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติใหม่ๆที่ดีที่สุดในการพลิกโฉมการประกันภัยจากผลงานอันโดดเด่นยอดอ่านทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้านครั้งหลัง ดี แท็ก Save Internet X Salmon Book เปิดตัวหนังสือรวมเรื่องสั้น Hashtag Sharp ให้ไซเบอร์บูลลี่จบที่รุ่นเราบนแพลตฟอร์ม Live Alive พร้อมเปิดตัวรูปเล่มฉบับตีพิมพ์กลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ที่ร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วประเทศดร.อนันต์วัชรพงศ์วินิตผู้อำนวยการฝ่ายก่อสร้างและบริหารทรัพยากรอาคารบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนนำทีมรับรางวัลในพิธีมอบตราสัญลักษณ์ เอ็ม อี เอ Energy Award ปีที่ หก ภายใต้แนวคิดการใช้พลังงานดีมีประสิทธิภาพคุณภาพอากาศได้มาตรฐานณอาคารวัฒนวิภาสการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกา ดร.พีรวัฒน์สุรเสษฐ์ประธานกตตรกทมภาคประชาชนสน.ชนะสงครามและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์ประธานกตตรบกนหนึ่งบกสปพหนึ่งเก้าหนึ่งประธานที่ปรึกษาสน.ชนะสงครามเป็นประธานในการประชุมกตตรสน.ชนะสงครามแห่งใหม่ครั้งที่ หนึ่งทับสอง ห้าหกห้า โดยมีพันตำรวจเอกสนองแสงมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามข้าราชการตำรวจในสังกัดสน.ชนะสงครามคณะกตตรและที่ปรึกษาเข้าร่วมประชุมและร่วมรับมอบประกาศนียบัตรที่ให้การสนับสนุนการจัดงานวางศิลาฤกษ์ของสน.ชนะสงครามพร้อมมอบรางวัลแก่อาสาสมัครสายตรวจจักรยานและร่วมหารือจัดงานวันเกษียณงบปี หกสี่ สน.ชนะสงครามพร้อมกันนี้ดร.พิรวัตร ดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์และคณะกตตรสน.ชนะสงครามได้มอบเงินสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันแก่ข้าราชการตำรวจสน.ชนะสงครามพร้อมได้รับแต่งตั้งเป็นประธานที่ปรึกษาอาสาสมัครจักรยานสน.ชนะสงครามณห้องประชุมเขตพระนครแขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพ
สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ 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 เปิดแล้วร้านหมูอินเทนสาขาหนึ่งที่ห้างไทยแสงอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและสาขาสองตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจระเข้ร้องตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทองร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดนับพันรายการราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้ว
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก